ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ คุณพี่ลิ้นจี่เฮงซวย อุ๊ยฮงหวย
นางแสงระวี
ค่ะ ฉันเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ค่ะ เหงาไหมคะ ลูกชายไม่อยู่บ้านเนี่ย ราเมศนี่น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะอุ้ยรักเมียเป็นชีวิตจิตใจ อุตส่าห์มารับส่งไปทำงาน ทุกวันเลยอุ๊ยนี่นะคะ มาตั้งแต่ไก่โหฟ้ายังไม่ทันสางเลย มานั่งจุมปุ๊กรอรับหน้าบ้านตั้งแต่ตีห้าอย่าบอกนะว่าคุณพี่สั่งให้มา
ราเมศมันไม่รักดี
ใครว่าล่ะคะ รักดีที่สุดเลยล่ะค่ะ รักเมียมากมากด้วยล่ะแหมคุณพี่นี่เลี้ยงลูกดีได้ดั่งใจฉันเลยนะคะ
แสงระวี อีบ้า
<laughs> ฮะ ทีใครทีมันนะจี
แม่คะคุณนายท่าน
เออเดี๋ยวพาคุณแม่ไปที่โต๊ะอาหารนะฉันเตรียมอาหารเช้ามาให้ท่านแล้ว
ค่ะ
ยังร้อนอยู่ไหมคะ ถ้าเย็นแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปอุ่นให้ค่ะ
อ๋อตอนพี่สุโทรมาผมก็รีบซื้อเลยนะครับแต่ว่ารถติดมาก อุ่นหน่อยก็ดี
ค่ะ
เมธอยู่เป็นเพื่อนแม่ไม่ได้เหรอลูก
ถ้าคุณแม่อยากให้ผมอยู่ ผมก็จะอยู่ครับ
อยากให้อยู่สิแม่อยากให้ลูกอยู่ด้วยอยู่แล้ว
เอ๊ะ
มาแล้วค่ะ
มาพอดีเลย คุณแม่ ชิมก่อนนะครับแล้วค่อยปรุง
อืม ไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยไหมครับ
มาก แกนี่ รู้ใจแม่เสมอเลย แม่ซะอีก ไม่รู้ใจแกเลย ทำให้แกเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า จนแกทนไม่ได้แล้วจะทิ้งแม่ไป
ผม จะกลับมาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆนะครับ
ลูกไม่ไปไม่ได้เหรอ แม่สัญญาว่า แม่จะไม่ทำให้แกเสียใจอีกแล้ว
ผมมีครอบครัวต้องดูแลนะครับ ลูกผมก็ยังเล็กมาก
ก็เอาครอบครัวแกมาอยู่ซะที่นี่สิ ให้โอกาสแม่ได้แก้ตัวเถอะ นะ
คุณแม่ครับผมว่าอย่าเลย คุณแม่ไม่เคยอยู่กับคนอื่นเดี๋ยวจะอึดอัด
ไม่อึดอัด แม่จะไม่อึดอัด หรือถ้าถ้าเกิดแม่อึดอัดขึ้นมา แม่ก็จะเลี่ยงขึ้นไปอยู่ซะบนห้อง แม่ บ้านเรามันกว้างขวางใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยมันไม่ต้องเจอกันทุกวันก็ได้นี่
ผม
ถ้าลูกตกลง แม่ จะได้จัดการพูดกับคุณหญิงเจริญศรีเรื่องหย่า จัดการให้เรียบร้อยเลย ยายคุณหญิงเนี่ยเขาไม่อยากให้ลูกสาวเขาเลิกกับเมธหรอก แต่แม่เนี่ย จะขอร้องแกมบังคับเขาให้เขายอมให้ได้ ขอแค่แกกับครอบครัวกลับมาอยู่ที่นี่นะลูกนะ มาอยู่กับแม่ แม่อยากมีความสุขในครอบครัวอยากมีความสุขสงบในบั้นปลายชีวิต
ปุ๋มบอกแล้วไงคะ ว่าปุ๋มจะไม่มีทางพาลูกหมูไปอยู่บ้านนรกนั่น
ใจเย็นก่อนสิปุ๋มผมก็แค่ถามดูเพราะว่าเห็นคุณแม่เขาอ่อนลงแล้วเท่านั้นเอง
จนป่านนี้แล้วคุณยังไม่รู้จักคุณแม่คุณอีกเหรอคะ ปุ๋มขอนะคะอย่าพูดชื่อคุณนายลิ้นจี่ให้ปุ๋มได้ยินอีกปุ๋มไม่อยากฟัง